สวัสดีครับผมโจ๊กครับ
สวัสดีฮะ เออร์ตี้ครับ
พบกับเราสองคนคุ้นหน้าคุ้นตานะครับคอนเทนต์ของเรานี่ก็จะชวนเพื่อนๆคุณๆน้องๆดูหนังที่เราชื่นชอบหนังที่เราประทับใจ
ครับ ดูหนัง ครับผม อันนี้ชื่อว่า คุยเรื่องเดียวกันครับ
ลูกค้า <laughs>
<laughs> สวัสดีครับไหว้ก่อนนะ
สวัสดีครับ อยากรีวิวสินค้าอยากรีวิวหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้
เออเออ
ติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ
เออ
เราว่างจ้างได้นะครับ จ้างได้ชอบทำงานนี่สโลแกนชีวิตผมนะครับ
ชอบทำงานครับผม อืม
เช็คคิวเลยวันนี้เรามาชวนกันดูหนังเรื่องทวารยังหวานอยู่เรื่องนี้เป็นเรื่องเขาเรียกอะไรมีความพิเศษ
อืม <laughs> อ่า
กับเราก่อนหน้านั้นเรามีตัดกับออกไซแปงมีตัดกับแดนมี่แปงแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เราเดบิวต์ตัดคนเดียวตัดคนเดียวโดดๆเรื่องเดียว
อืม อ๋อ ตัดคนเดียวเลย
และออกจาก safe zone ด้วย
เอาเหรอทำไมเพราะอะไร
คือก่อนหน้านั้น
ความหมายคืออะไรพี่
อยู่กับออกไซเป็นลูกน้องออกไซก็ตัดหนังผีแล้วก็มีตัดหนังในบริษัทเราเป็นพนักงานเรื่องนี้แบบเป็นฟรีแลนซ์
อืม อ๋อ เออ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  ครับอืม
free sex เลยออกมารับตัดหนังข้างนอกเลย
ฟรีแลนซ์ ฟรีแลนซ์ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกหนังเรื่องแรกเดบิวต์เรื่องแรก
เขาเรียกว่าเปิดจุกพี่เลยอันนี้
ไม่เคยตัดหนังตลกไม่เคยคือตัดแต่หนังผีอ่ะ
เขาเรียกหนังเรื่องอะไรนะอย่างเงี้ย
นี่เขาเรียกหนังเขา
ไม่ใช่หนังเรา
ใช่
<laughs> อืม
เรื่องนี้น่าจะเป็นหนังเขาเรื่องแรกๆของประเทศไทย
ของไทยใช่
จริงมันมีหลายเรื่องนะขุนกระบี่ผีระบาดนี่ก็หนังเขามันจะเป็นเพี้ยนเหนือจริงตลกไร้เหตุผลอะไรเงี้ยเรื่องนี้คือหนังเขาแล้วว่าเป็นหนังที่มาก่อนกาลด้วย
อืม เฮาส์เหมือนกัน อืมอืมอืม เออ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 
คือณวันที่ฉายนะวันที่ทำคนไม่ค่อยเข้าใจเว้ยพอเป็นหนังเขามันเป็นหนังที่มันอยู่เหนือกาลเวลานะมาดูถึงตอนนี้ก็ยังไม่เชย
เหมือนในหนังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเล่าย้อนปีไปด้วย
เรื่องเนี้ยมันรวมสูตรเลยคือผู้กำกับก็เป็นคนเพี้ยนเว้ยคือพี่พิงค์พรชัยเราสนิทเขามากเขาเป็นพ่อทุนหัวของลูกคนโตเรานะเว้ย
เออเออ เอาจริงเหรอ
เราก็จะไปเที่ยวกันนะเว้ยสองครอบครัวคือเขาผัวเมียแล้วก็มี
เออ เอาเหรออืมครับ
ครอบครัวเราอย่างเงี้ยก็ไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ไปนอนบ้านเขาอะไรเขามานอนบ้านเราอะไรเงี้ยอยู่พักหนึ่งเลยนะตอนนั้นสนิทมากๆเขาเป็นคนเพี้ยนคนหนึ่ง
อื มอืม เออน่าชวนเขามาคุยนะ
แล้วเราก็
พี่พิงค์เนี่ย
โอ๊ยตอนนี้เขาย้าย
ไปอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม
อยู่ต่างจังหวัด
อ่า
ตอนนั้นเราก็แบบเราก็เป็นคนกวนส้นตีนคนหนึ่งสำหรับเขาเขารู้สึกว่าเราน่าจะเหมาะน่าจะไปกับเขาอ่ะ
อืม <laughs> อืม
หมายถึงไม่ห้ามเขาไง
<laughs>
ไปไหนไปกันเว้ยเรื่องนี้ก็เลยเป็นการทดลองระหว่างเขากับเราเว้ยอะไรที่อยากทำในหนังเนี้ยทำแม่งหมดเลยในเรื่องเนี้ย
เออ แปลว่าถ่ายมาก่อนแล้วก็คือยังถ่ายไม่ครบหรอกตัดก่อนแล้วถูกไหม
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นเจออะไรที่มันแบบน่าสนใจใส่เข้าไปอีกตอนถ่ายได้อีก
ใช่ใช่เฮ้ยพี่ title credit อ่ะเราจะขึ้นซุปเปอร์ธรรมดามันก็กระจอกสิวะ
ใช่ใช่
วิ่งหนีอะไรกันสักอย่าง
อืม
วิ่งผ่านมามีตำรวจคนหนึ่งถือกลับอยู่
อืม อืม
นั่นคือพี่พิงนะคือผู้กำกับตัวจริงยืนเล่นเองก็ผู้กำกับ
อ่าอ่าอ่า ครับอ๋อกำกับผู้กำกับ
ใช่ วิ่งผ่านชามโจ๊กอะไรสักอย่างปะ
อ่าอ่าอ่าก็เป็นชื่อพี่
ก็กูชื่อโจ๊กเป็น editor
editor ลำดับภาพ
มันเป็นอย่างงี้เว้ย title credit เว้ยคือ
ดีไซน์ไม่ธรรมดา
คิดแบบมุกควาย
เออ เออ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 
ธีมหนังเรื่องนี้คือตลกมุกควายเรื่องนี้จะประกอบด้วยมุกควายทั้งเรื่อง
ทั้งนั้นเลยอืม
มันมีอันนึงซึ่งแบบ
มันใหม่มากนะสำหรับหนังไทยในยุคปี47
เป็นมีมจนถึงทุกวันนี้บัดซบ
อ่า
แล้วเป็นอาสมบัติตอนนั้นอาสมบัติยังมีชีวิตอยู่นะมันจะมีแบบตำรวจนักสืบคนหนึ่งบัดซบอาสมบัติวิ่งมาจากไหนไม่รู้มาซบไหล่ปุ๊บเอี้ย
เข้ามาซบเลย
ไปติดต่ออาสมบัติมาเล่นเขาก็มาเล่นเว้ยเฮียนี่คือโอ้ศิลปินแห่งชาติอะ
แล้วตำรวจคนนั้นก็เหมือนเป็นเขาก็ดังจากโฆษณามาก่อนถูกไหม
พี่หน่อยเป็นโปรดิวเซอร์เป็นเจ้าของบริษัท
อ่า
Dimension
เขาเล่นเป็นไอ้นี่ไงอลิสกินแบ็กอ่ะ
เอลิสกินแบ็กเขาเป็นมาจากวงการหลายๆคนมาจากวงการโฆษณาพี่พิงค์กำกับเรื่องนี้ก็มาจากวงการโฆษณาพี่พิงค์หลังจากนี้ก็มีผลงานอีกนะมีเจ้าหญิงกบมีอะไร Before Valentine อะไรเงี้ย
อ่าถ้าหลายคนที่แบบเห็น ครับ โฆษณาทั้งนั้นครับ เออ เออ นี่เป็นหนังเรื่องแรกของพี่น้อยถูกไหม
เหมือนจะซ้อนๆกับตอนเล่นของพี่เจ้ยเหมือนกันนะไม่แน่ใจเรื่องไหนเรื่องแรกนะแต่ถ่ายใกล้ๆกันนะไม่แน่ใจว่าเรื่องไหนถ่ายก่อนถ่ายหลังนะฉายใกล้ๆกันด้วย
อื มอืมมา ครับ อืม อืม
Iron Pussy อันนั้นเป็นหนังอินดี้หน่อย
โดย ธีมของเรื่องย่อมันก็คือเป็นมือกลองสองคนที่จบสำนักเดียวกันปะ
มัน คือ
<laughs> มันมีเรื่องย่อไหมพี่
มันซับซ้อนนิดนึงเว้ยมันเขียนบทมาโดยล้อว่าอันเนี้ยเป็นจุดกำเนิดของวงแม็กอินทอส
เอาไม่ทอสเออเออเออ
คือมั่วชิบหายเลยว่าเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของวงแม็กอินทอสเว้ย
แล้วทำไมไปเกี่ยวอะไรกับมือกลองอ่ะมันเน้นที่มือกลองอ่ะ
มือกลองคือนางเอกใช่ไหมชื่อต้นใช่ไหม
ชื่อต้นครับ
ตอนหลังกลายเป็นพี่ต้นมือกลองแม็กอินทอสไง
อ๋อคือเป็นนางเอกสองเพศอะไรสักอย่าง
คือไปอิน คือถ้ายุคเราอ่ะยุคนั้นอ่ะ
เออ
มันตรงฟานปู้ป้ายฝึกวิชาจนจากหญิงเป็นชายจากชายเป็นหญิงอ่ะ
เออเออเออ
อันนี้ก็เพี้ยนล้อมาเหมือนกันไง
อ๋อ
ว่านางเอกเนี่ยแม่งฝึกวิชากองเทวดาจนกลายมาเป็นพี่ต้นมือกลองแม็กอินทอสกลายมาเป็นผู้ชายคือหนังมันเพี้ยนสุดๆมัน
อืม เออ
หาเหตุผลอะไรไม่ได้เลยนะ
แต่อันเนี้ยบอกตรงเลยก็คือตามไม่ทันเหมือนกันนะหนังเรื่องเนี้ย
อย่าหาสาระอย่าหาเรื่องอะไรกับมันอะดูแบบเฮียแม่งเพี้ยนว่ะอะไรเงี้ยเฮียแม่งตลกว่ะอะไรเงี้ย
ดูมาแล้วพักเอ้าเอ้าอย่างนี้เลยวะสะกดจิตเงี้ย
มัน อาจารย์อะอาจารย์กำลังจะตายอะ
เออเออมีอามีจาน
มีจานอยู่หยิบมามีตัวอาอยู่ในจานคือแบบ
อาจารย์ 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 อาจารย์
มันอันนี้แต่มันผ่านการคิดนะ
อ่าอ่าอ่าใช่
แล้วก็เกิดเหตุฆาตกรรมพระเอกโดนต้องสงสัยว่าเป็นคนเพราะมีคนพบศพในห้องพระเอก
เออ อ่า
คือพี่น้อยนี่แหละตำรวจก็เลยตามล่าพี่น้อย
แล้วหนี แล้วก็หนี
แล้วก็มันเกิดเรื่องวุ่นวายในระหว่างตามล่าเนาะเส้นเรื่องจริงมันมีแค่นี้ตอนหลังมันจะมีคลี่คลายตอนท้ายนะว่าใครกลายเป็นอะไร
อ่า เหมือนไปประชัน ประชันมือกลองอะไรกัน
นางเอกเนี่ยกลายเป็นพี่ต้นแม็คอินทอช
เออ
มีบางคนกลายเป็นคุณทักษิณ
<laughs> โคตรงงอ่ะ
น้องว่าพี่ควรตั้งชื่อพรรคอะไรดี
ป้าพริกไทยหน่อย
อะไรนะ
ไทยพริกไทยฮะ
พรรคไทยพริกไทย ความหมายดี แน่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  น้องไม่ใช่ธรรมดานะ มาอยู่กับพี่เถอะ
เหตุการณ์หลายๆอย่างมันเกิดจากเรื่องนี้อะไรเงี้ยคือในระหว่างทางมันจะเพี้ยนๆเงี้ยทักษิณแม่งตั้งเล่นพรรคการเมืองตั้งพรรคการเมืองไทยรักไทย
เออเออเออ เออเออ
เพราะพระเอกเป็นคนบอกอะไรเงี้ยมันเรื่องนี้เป็นจุดกำเนิดของหลายๆอย่างเส้นเรื่องมันจะเป็นอย่างนี้เว้ย
ครับ
มันโดนทดลองในด้านโพสหลายๆอย่างในยุคที่ยังไม่ใช่ดิจิตอลนะยังเป็นฟิล์ม
อืม
เราพยายามจะทำอะไรที่มันตอนนั้นเขาไม่ทำ
อืมอืม
บิดสีหญ้าเป็นสีฟ้าบาบาบาเราพยายามทำ
อ่า สีม่วงสีชมพูเนี่ยเต็มไปหมด
อะไรเงี้ย พยายามทำอะไรให้เพี้ยนๆอะไรเงี้ย
เออแต่เพี้ยนจริง
ตอนหนังเข้าเหมือนเสียงวิจารณ์สองแบบแบบชัดเจนไม่มีคนเฉยๆ
ไปเออ อืม
มีคนชอบกับคนเกลียดไปเลยรายได้ก็กลางๆไม่ถึงเจ๊ง
แต่ประเด็นคือเฮียฮอเขาให้ทำแบบ
โอ้ยตอนนั้นมันเป็นเรื่องเฮียฮ้อเป็นคนเปิดกว้างมากนะ
เพราะอะไรอ่ะ อืม
คือจริงๆแล้วหนัง RS ในยุคนั้นอะหลากหลายแนวมากเลยนะเฮียฮ้อเป็นคนสปอร์ตเว้ยเป็นคนให้โอกาสคือเหมือนประมาณอ่ะเฮียก็ไม่รู้หรอกว่าทำหนังอะไรจะได้ตังค์ก็ต้องลองทำดู
แต่ไม่แหกใช่ไหม
ไม่แหก
ในงบ
ก็อยู่ในงบเหมือนไม่เจ๊งแต่ก็ไม่ได้ว่าได้ตังค์อะไม่ได้กำไรเหมือน
อืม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  เท่าตัว
เท่าไหร่นะ
จริงเหรอ
8.3 ล้านสมัยนั้นก็
อ๋อทั่วประเทศ
กรุงเทพปริมณฑล
อ๋อเออ
กลับมาหนังเรื่องเราทวารยังหวานอยู่เราอยากให้คุณดูจริงๆอาจจะหาดูยากนิดหน่อยนึง
VTV
VTV
ดูฟรีเหมือนกัน
เราว่าคุ้มค่าที่คุณจะดูหนังมันยังไม่เชยนะ19
ครับ
ปี
อ่า
19 ปีผ่านไปแต่ผมการันตีเลยว่าคุณดูแล้วคุณจะไม่รู้สึกว่ามันเชยด้วยความที่มันเป็นหนังเขาด้วยมันไม่มีกาลเวลาไม่มีนั่นนู่นนี่เรามีเกตจะเล่าให้ฟังจริงๆหนังเรื่องนี้เขาวางตัวว่าจะให้เป็นพี่วิลลี่เล่นกับพี่หอยแต่ตอนนั้นพี่วิลลี่เขาบอกว่าเขาอยากเล่นนะ
ครับ แล้วเป็นไงพี่ เออเออ
บทหนังมันดูน่าสนุกนะตอนนั้นเขาทำบริษัทเขามีแผนจะทำหนังเหมือนกันถ้าเขาจะต้องเล่นหนังเรื่องแรกเขาอยาก
ก็ควรต้องเป็นหนังของเขาเอง
เขาควรจะเล่นหนังในบริษัทเขาก่อนมันจะมีกิมมิคถ้าได้พี่วิลลี่มาพี่วิลลี่นามสกุลแม็คอินทอช
อ๋อก็จะให้ตรงนั้นมา
พี่ ก็จะอย่างงั้นพี่วิลลี่จะเล่นเป็นพี่น้อยมั้งแล้วพี่หอยพี่เปิ้ลนาคอนจะเล่นเป็นอีกสองคนที่อยู่ข้างหลังมันก็จะรวมวงกลายเป็นวงแม็คอินทอช
เออเออ
ที่เขาถามว่าชื่อวงอะไรอ่ะมาจากที่นางเอกมันกัดแอปเปิล
รับปากกับมันบอกว่า
โอ้ ย
งานของมันอะไม่ใช้กับวง PC
เออดิ หรือว่ามึง
ไอ้โง่เอ้ย
โหวิ่งเลยมึง
เราก็เปลี่ยนชื่อจากวง PC เป็นวง Macintosh ไง
แม็กอินทอช ชื่อดีว่ะ
ดีฮะ
แด่วง Macintosh ของเรา ดื่ม
แล้วอย่างที่เออร์ตี้พูดตะกี้เพลงมันเพราะจริงๆ
เออใช่
หลายๆเพลงเลย
ใช่ใช่ใช่
มันโดนเอามาเอาเพลงวงแม็คอินทอชมา cover ใหม่เป็นพี่น้อยวงภูร้องนั่นนู่นนี่เดี๋ยวเราจะมีพวก
มา cover อืม
MV เนาะในคอนเทนต์ Cap Scene
อ่าแคปซีน at the moment
at the moment มาให้ดูกันด้วยอยากให้ดูจริงๆลองดูซิว่าเฮียหนังเรื่องแรกที่ผมตัดเนี่ยคุณรู้สึกยังไง
ครับ อืมอืมอืม ความ เขาความเขา
คุณ คอมเมนต์มาเลยโอ้โหไปตัดหนังผีเหมือนเดิมเหอะมึงอะไรเงี้ย
พี่แม่ง แม่งดูไม่รู้เรื่องว่ะพี่อย่างเงี้ยเหรอ
ว่ากันมาหรือบางคนเห็นแววเฮ้ยจ้างไปตัดหนังตลก
<laughs> บางคนเห็นแววด้วย
บางคนโอ้ยจริงๆโจ๊กตัดหนังตลกได้นี่ว่าจ้างมามีเงินก็จ้างมา
มีพรสวรรค์ เออโอเค
<laughs> ลูกยังเล็กเราต้องทำงาน
เออเมียยังเด็ก
เราเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งดูเถอะนะดูเถอะนะดูเถอะนะ
โอ้โหสุดยอดสามรอบเลย
ทวารยังหวานอยู่โอเค วันนี้เนิ่นนานสวัสดีครับสวัสดีสปอนเซอร์เข้าได้แล้วครับ
<laughs> วันนี้เริ่ม
<laughs> สวัสดีครับ